สวัสดีค่ะ พี่แหม่มนะคะ วันนี้พี่แหม่มจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการขอวีซ่านะคะ ไปอเมริกาแบบมีญาติ ก็ผ่านนะคะ ได้วีซ่ามา 10 ปีค่ะ พี่ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในครั้งนี้ว่า เราได้ทำยังไงนะคะ เราถึงได้ผ่านนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าของพี่แหม่มเนี่ยทำยังไง คือพี่ก็กรอกเอกสารนะคะ ใบยื่นขอวีซ่า แต่อันนี้พี่จ้างเขาทำนะคะ เพราะว่าจ้างเขาทำแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ น้องเขาก็ส่งเอกสารมาให้ อันนี้พี่บอกไว้เลยนะคะว่าเราต้องกรอกความเป็นจริงนะคะ ความเป็นจริงของเราว่าเราอ่ะจะไป อะไรมีจุดประสงค์อะไรนะคะ คือทุกอย่างต้องเป็นความจริงอะค่ะ แล้วก็ สิ่งที่พี่เตรียมไปในวันสัมภาษณ์นะคะ พี่ก็เตรียมเอกสารนะคะ ส่วนตัวนะคะ ก็จะมี ใบทะเบียนพาณิชย์ที่เป็นชื่อของลูกสาว เพราะว่าพี่ทำ retire นะคะ คือไม่ได้ทำงานแล้ว แต่เราก็เตรียมไปเผื่อว่าเขาถามอะไรเนี่ยนะคะ แล้วก็ statement นะคะ แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวของเราเกี่ยวกับหน้าพาสปอร์ตต่างๆนะคะ ที่เราได้ไปเที่ยวมานะคะ พี่เตรียม ไปแค่นี้ค่ะ เอกสารนะคะ ซึ่งน้องเขาก็บอกว่าก็ไม่แน่นะคะ ในการจะขอดูหลักฐานต่างๆเนี่ย บอกไม่ได้ว่าเขาจะขอหรือไม่ขอ แต่พี่ก็แนะนำว่า ทุกคนควรจะเตรียมข้อมูลไปให้พร้อมนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีพาสปอร์ตนะคะ กี่เล่มก็ให้เอาไปให้หมดเลย พี่มีเล่มอยู่เนี่ย3เล่ม พี่ก็ถือไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ ถือไป3เล่ม อันนี้คือเล่มเก่านะ พอดีพาสปอร์ตจะหมดพี่ก็ทำเล่มใหม่มา ขอวีซ่าขอพาสปอร์ตใหม่มาก็คือยังไม่ได้ผ่านการ แต้มไปไหนเลยนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่าพาสปอร์ตมันกำลังจะหมดพอดีนะ ก็พอ ตอนสัมภาษณ์นะคะ ว่าตอนที่เดินเข้าไปเนี่ย ก็ เข้าใจว่าคือพี่ก็เข้าใจว่า ท่านกงสุลเนี่ยสัมภาษณ์ละ เพราะว่าพอเดินเข้าไปข้างในนะคะ พอเดินเข้าไปแล้วเนี่ย ก็ไปตรง หน้าท่านผู้หญิงคนหนึ่ง ก็ท่านเขาก็ถามว่า คุณไปอเมริกาทำไม พี่ก็ตอบว่าพี่จะไปเที่ยวหาหลานสาว พี่ก็พยายามที่จะแบบอธิบายว่าที่ไปเยี่ยมครั้งนี้คือหลานสาวพี่กำลังมีน้อง พี่อยากจะไปแสดงความยินดีอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าหลายคนพูดว่าเราต้องชวนคุยนะคะ แต่ก็ไม่มีโอกาสนะคะ คือเขาถามแค่นั้นปุ๊บ พอเราจะพูดเขาก็ถามคำถามใหม่เลย ก็เขาก็ถามว่า แล้วคุณน่ะก่อนหน้านี้คุณได้เปลี่ยนชื่อและนามสกุลบ้างหรือเปล่า พี่ก็บอกเปล่าค่ะ มีเปลี่ยนก็คือ เปลี่ยนนามสกุลเพราะเราแต่งงานเนาะเราก็เปลี่ยนนามสกุล ก็ถามแค่นี้ค่ะ ก็จบละ พี่ก็ตกใจทำไมง่ายจังเลยอะถามแค่นี้เหรออะไรเงี้ย เสร็จแล้วก็บอกให้พี่เดินตามไปอีกช่องหนึ่งนะคะ ที่เป็น ท่านกงสุลนะอยู่สองช่องนะคะเป็นสุภาพสตรีท่านหนึ่งแล้วก็สุภาพบุรุษท่านหนึ่งนะคะก็มีการสัมภาษณ์แต่เป็นชาวต่างชาตินะคะกำลังสัมภาษณ์เด็กนะคะที่คือต้องพูดภาษาอังกฤษอะค่ะคือพูดภาษาอังกฤษกันอยู่ พี่ก็ นึกในใจว่าอุ้ยสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษเหรอเพราะพี่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้พี่ก็เลยหันไปบอกน้องคนที่เขาพาไปนะคะบอกว่าพอดีพี่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะพี่ขอสัมภาษณ์ภาษาไทยเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรครับท่านกงสุลเนี่ยท่านพูดภาษาไทยได้ พี่ก็ใจชื้นขึ้นมานิดหนึ่งพอเสร็จปุ๊บนะคะ พี่ถือเอกสารเนี่ยให้เราถือเอกสารแบบนี้นะคะเนี่ยพี่แนะนำให้ถือคือถือให้เห็นนะคะแต่ไม่ได้ถือขึ้นมาอย่างนี้นะหมายถึงถืออยู่ที่ตัวเราแต่ถือให้เห็นว่าเราอ่ะมีพาสปอร์ตหลายเล่มนะคะเสร็จแล้วพอถึงตรงหน้าท่านกงสุลที่จะถามพี่ก็สวัสดีค่ะพอดีเขาท่านกงสุลเนี่ยไม่ได้ใส่แมสนะคะเพราะว่าเรามีกระจกปิดอยู่แต่พี่ใส่แมสพี่ก็ยิ้มผ่านแมสไปเลย คำถามแรกที่ท่านกงสุลถามเนี่ยก็คือถามว่า คุณจะไปอเมริกาทำไม นะคะ พี่ก็ตอบว่าพี่จะไปเที่ยวหาหลานสาวแล้วก็เหมือนเดิมค่ะพี่พยายามจะอธิบายว่าหลานสาวพี่จะไปเยี่ยมหลานสาวเพราะว่าหลานสาวพี่กำลัง จะคลอดน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพยายามจะพูดนะแต่ว่าเขาไม่สนใจหรอกค่ะเขาก็ถามคำถามใหม่เลย คุณมีลูกกี่คน พี่ก็บอกมี3คนค่ะ พอแล้วเขาก็ถามว่าแล้วลูกคุณน่ะอยู่ที่ไหน ไอ้คำถามตรงเนี้ยพี่ก็งงเนาะพี่ก็ไม่เข้าใจกันในคำถามเท่าไหร่พี่ก็เลยคือท่านกงสุลก็พูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดด้วยนะคะเขาก็ถาม แล้วพี่ก็เลยอันนี้พี่อยากบอกนะคะหลายคนว่าถ้าเราฟังแล้วเราไม่เข้าใจเนี่ยถามได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวนะคะก็พี่ก็ถามว่าขอโทษนะคะคำถามเมื่อกี้พี่ขอถามใหม่ขอทวนอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะว่าถามอะไรท่านก็บอกว่า ลูกคุณอะอยู่ที่ไหนเหมือนประมาณว่าพักอยู่ที่ไหนอยู่ที่ประเทศไทยหรือว่าอยู่ที่ไหน พี่ก็บอกอ๋อพี่ก็เลยบอกว่าลูกดิฉันอะอยู่ที่ประเทศไทยทั้งหมดเลยค่ะ3คน คำถามต่อมาท่านก็ถามท่านกงสุลก็ถามว่า คุณจะไปกับใครพี่ก็บอกว่าพี่จะไปกับสามีค่ะ ท่านก็ถามต่อว่าแล้วสามีคุณอะ ได้ขอวีซ่าหรือยัง พี่บอกว่าขอแล้วค่ะแต่รอกำลังรอสัมภาษณ์อยู่ นะแล้วท่านก็ถามว่าแล้วคุณอะทำงานอะไร พี่ก็บอกว่าพี่ไม่ได้ทำงานแล้วพี่ retire แล้วค่ะพี่ไม่ได้ทำพี่เกษียณแล้วอะ พี่ก็บอกว่าพี่ไม่ได้ทำแล้ว ท่านก็พิมพ์ละพิมพ์พี่ก็กำลังจะบอกว่าพี่ก็พูดนะคะพี่ก็บอกว่าพอดีแต่ที่บ้านนะมีธุรกิจเล็กๆคือขายอุปกรณ์เสริมสวยแต่ท่านไม่ได้ฟังอะค่ะคือเหมือนกับว่า ไม่ได้สนใจฟังอะค่ะแล้วท่านก็ถามเลยว่า คุณเคยไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างนะคะพี่ก็บอกว่าพี่เคยไปเที่ยวฮ่องกงไปเที่ยวเกาหลีไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็ไปเที่ยวอังกฤษ นะคะเสร็จแล้วท่านก็ถามต่อว่า ถามชื่อหลานสาวอะนะเป็นหลานสาวที่มีหลานสาวพี่อะก็ถามว่าคนเนี้ยชื่อคนชื่อเนี้ยเป็นอะไรกับคุณพี่บอกอ๋อเป็นหลานสาวค่ะ แล้วก็ถามว่าคุณน่ะจะ ไปเที่ยวที่ไปเมื่อไหร่กับไปวันที่เท่าไหร่ พี่บอกพี่ จะเดินทางวันที่1มิถุนาแล้วก็กลับวันที่30มิถุนาค่ะ เสร็จแล้วท่านก็ไม่ถามแล้วค่ะท่านก็เงียบไปเลยท่านก็ไม่พูดอะไรเลยท่านก็เฉยๆ พี่ก็นึกในใจว่า จะถามอะไรอีกไหมเนาะอะไรประมาณนี้ค่ะคือเราก็กังวลนะกังวลเสร็จแล้วท่านก็เอาพาสปอร์ตอะค่ะพาสปอร์ตเราอะอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยค่ะแต่ตอนจะมีใบเนี่ยนะคะจะมีใบเนี่ยที่เป็นใบอยู่แปะอยู่ข้างหลังพาสปอร์ตเนี่ย ท่านก็ส่งสอดมาตรงช่องอะค่ะที่เรายืนอะแล้วท่านก็บอกว่า เดี๋ยวอีก7วันนะคะเราจะส่ง วีซ่าไปให้คุณ โอ้ พี่ดีใจมากเลยพี่ก็ขอบคุณนะคะพี่ก็บอกขอบคุณมากนะคะ ดิฉันจะไปเที่ยวทริปนี้ให้อย่างมีความสุขแล้วก็จะเที่ยวเผื่อคุณนะคะแบบพี่ก็พูดแค่นี้ค่ะอันนี้คือที่ พี่อยากจะมาบอกนะคะว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราเตรียมตัวไปเนี่ยบางครั้งเราเตรียมตัวไป แบบ เหมือนแบบมั่นใจอะค่ะคือขอให้มั่นใจนะคะและตอนที่สัมภาษณ์อยู่เนี่ยพี่อยากหยิบเอกสารมากเลยคือขอให้เขาขอดูมั่งซิเพราะว่าเราก็อยากจะบอกนะก็อยากจะโชว์อะว่าเราเตรียมมาแล้วอะเราก็อยากจะหยิบให้เขาดู ไม่ขอดูอะไรเลยค่ะไม่ขอดูอะไรเลยนะคะไม่ขอดูอะไรสักอย่างหนึ่งเลย นะพี่ก็คิดว่าการสัมภาษณ์เนี่ย มันก็คงจะอยู่ที่ดวงด้วยเนาะ เพราะหลายคนก็จะพูดว่าอยู่ที่ดวงแต่อย่างหนึ่งที่พี่รู้สึกได้ก็คือพี่ว่าทุกอย่างเราต้องพูดความจริงนะคะแล้วมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยตอบแบบความมั่นใจ นะคะก็อยากจะเอามาแชร์ค่ะว่าเนี่ยก็หลายๆคนกังวลนะคะซึ่งพี่อยากจะบอกเลยว่า ไม่ต้องกังวลนะคะทำใจสบายๆแล้วเราก็พูดความจริงนะคะตอบแบบความจริงเราจะไปเที่ยวนะคะเราจะไปเที่ยว เราชี้แจงจุดประสงค์แค่นั้นนะท่านถามอะไรมาเราก็ตอบแค่นั้นเพราะพี่อยากจะจริงๆพี่อยากจะพูดเยอะกว่านี้แต่ว่าไม่มีโอกาสได้พูดเลยนะคะก็ อยากจะแชร์นะคะเอามาบอกนะคะว่าพี่เนี่ยพี่ไปทำแค่นี้ค่ะแล้วพี่ก็ได้วีซ่ามา10ปีค่ะนะคะได้วีซ่ามา10ปี โอ้ดีใจมากเลยค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนนะคะที่กำลังรอสอบสัมภาษณ์อยู่นะคะขอให้ทุกคนสอบสัมภาษณ์ผ่านนะคะแล้วก็ได้ไปเที่ยวอย่างที่ ตั้งใจนะคะส่วนไหนมีใครอยากจะถามอะไรก็ส่งคอมเมนต์มาถามพี่ได้นะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ